เรื่องน่ารู้ที่ไม่ลับของ The Guitar สัญลักษณ์คนถือกีตาร์ขาวดำสุดคลาสสิก คือภาพจำและโลโก้ของ The Guitar โดยภาพนี้ได้นำมาจากภาพยนตร์เรื่อง Some People ที่ออกฉายในปี 1962 สำหรับขนาดของหนังสือ The Guitar นั้นมีขนาดเล็กกว่าหนังสือปกติทั่วไป เพราะต้องการให้ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังได้ เพื่อความสะดวกในการพกพา เพราะในสมัยนั้นผู้คนมักนิยมใส่กางเกงยีนส์ The Guitar จึงได้ถูกออกแบบให้สามารถเหน็บไว้ที่กระเป๋าหลังกางเกงได้ โดยจะเห็นหนังสือโผล่ออกมาเล็กน้อย ซึ่งใครเห็นก็รู้ว่านี่คือหนังสืออะไร กลายเป็นกระแสแฟชั่นในหมู่วัยรุ่นยุคนั้นได้เป็นอย่างดี แถมยังสะดวกเวลาที่ต้องถือกีตาร์ไปเล่นในที่ต่างๆ พกพาได้ทั้งชายและหญิงอีกด้วย จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ปี 1980 หนังสือเพลง The Guitar ได้ถูกปรับโฉมให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างขึ้น เลือกใช้กระดาษแบบบางเพื่อง่ายต่อการเปิดอ่าน สามารถเล่นกีตาร์ไปด้วยได้ โดยกระดาษจะไม่ย้อนตีกลับ เป็นหนังสือที่อำนวยความสะดวกในการเล่นดนตรีเป็นอย่างมาก อีกทั้งไม่ต้องลำบากนั่งแกะเนื้อเพลงและคอร์ดกีตาร์อีกต่อไป ชื่อเสียงและความนิยมของหนังสือ The Guitar จึงโด่งดังเป็นอย่างมาก ทำให้สำนักพิมพ์หลายเจ้าได้นำหนังสือเพลงออกมาเลียนแบบ โดยมีรูปแบบและขนาดที่เหมือนกันหลายสิบหัว แต่ The Guitar ก็เป็นหนังสือเพลงเพียงเล่มเดียวที่ได้รับการตอบรับมากที่สุดจนถึงปัจจุบัน 75 ปี Ocean Life ไทยสมุทร Present The Legend of the Guitar ฉลองครบรอบ 50 ปี The Guitar กับ 20 ศิลปินดังจาก 3 เจนร่วมแจมบนเวทีเดียวกันแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน 12 ชั่วโมงแห่งความประทับใจกับคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้ศิริราชมูลนิธิร่วมสนับสนุนโดย Ocean Life ไทยสมุทรและเครื่องดื่มตราช้าง